สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการชีวิตธรรมท่านผู้ชมครับช่วงท่องเที่ยวธรรมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการแสดงหนังใหญ่ของเด็กๆน่ารักน่ารักที่วัดบ้านดอนจังหวัดระยอง ท่านผู้ชมครับช่วงท่องเที่ยวท้องถิ่นวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมหนังใหญ่วัดบ้านดอนจังหวัดระยองและที่สำคัญพาท่านผู้ชมมารู้จักกับวิทยากรซึ่งท่านจะให้ความรู้เกี่ยวกับหนังใหญ่นี้ก็คือท่านอาจารย์ Ampai Boonrod ก็เรียนถามท่านอาจารย์ว่าประวัติความเป็นมาทั้งของหนังใหญ่และก็ของวัดบ้านดอนมีความเกี่ยวพันกันยังไงท่านอาจารย์
เอ่อคือสำหรับหนังใหญ่ชุดนี้นะฮะหนังใหญ่ชุดนี้นะมีความเป็นมาเมื่อประมาณสักสองร้อยกว่าปีมาแล้ว
สองร้อยกว่าปีทีเดียว
อ่าคือหนังชุดนี้พระ พญาศรีสมุทรโภคชัยโชคคิดสงคราม
ครับ
หรือที่นามเดิมของท่านคือเกตยมจินดาต้นตระกูลยมจินดา
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดระยองนะ
ครับ
ได้เป็นผู้ไปซื้อมาจาก จังหวัดพัทลุง คือหนังใหญ่ชุดนี้ขณะนั้นเนี่ยแสดงที่จังหวัดพัทลุง
ครับ
แล้วก็นำมาที่จังหวัดระยอง ก็มาทำการ ให้คนในปกครองของท่านนะทำการฝึกซ้อมโดยจ้างครูหนังใหญ่จากภาคใต้มา
ครับ
หลังจากนั้น พอหนังใหญ่ หมดความนิยมก็มาถูกเก็บไว้ที่วัดเก๋ง
ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็คือจังหวัดระยองโรงพยาบาลระยอง ต่อมา วัดบ้านดอนได้สร้างขึ้นประมาณปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ หนังใหญ่ชุดนี้ก็จึงได้ถูกนำมาเก็บไว้ที่วัดบ้านดอน หลังจากนั้นต่อมาหนังใหญ่ก็หมดความนิยม
ครับ
ก็จึง ได้เก็บไว้ตัวหนังใหญ่ไว้จนกระทั่งมันเกิดความผุพังขึ้นมา
ครับ
ทางชมรมอนุรักษ์หนังใหญ่วัดบ้านดอนก็จึงได้คิด จัด สร้างพิพิธภัณฑ์เป็นหนังใหญ่ เพื่อที่จะให้ชนรุ่นหลังได้รู้จักว่าหนังใหญ่มันเป็นยังไง ก็จึงได้ฟื้นฟูขึ้นมาหัดเยาวชน
ครับและจุดเด่นของหนังใหญ่อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหนครับ
จุดเด่นของหนังใหญ่เนี่ยนะมันอยู่ที่การ การเชิดของเด็ก
ครับ
เป็นการเชิด เพราะว่าหนังใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วนะเป็นแบบฉบับของโขน ของหนังตะลุง
ครับ
นะก็นี่ก็คือถือว่าถือว่าเป็นต้นแบบของของโขนในปัจจุบัน
ครับ
ของหนังตะลุงในปัจจุบัน นะครับซึ่งปัจจุบันนี้หนังใหญ่ในประเทศไทยเหลืออยู่แค่สามคณะเท่านั้น
หนังที่ใช้ท่านอาจารย์ทำจากหนังอะไร
สำหรับหนังที่ใช้เนี่ยนะ เขาจะใช้หนังวัวหนังควาย
ครับ
ซึ่งสมัยก่อนก็คงจะเอาหนังวัวหนังควายแล้วก็เอามาฟอกแล้วก็เอามาตากแห้ง
ครับ
แล้วก็มาแกะสลักเป็นลวดลายตัวหนัง ซึ่งหนัง มันมีชื่อเรียก
ครับ
หนังหนังหนังใหญ่เนี่ยมันจะมีชื่อเรียกแต่ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าอย่างอย่างตัวเนี้ย เป็นตัวฤาษีเราเรียกว่าหนังครู
หนังครู
หนังครูเนี่ยปกติเนี่ย หนังครูจริงๆเนี่ยเขาจะไม่เอามาแสดงจะเอามาใช้ตอนไหว้ครู
ครับ
อ่าเราเรียกว่าหนังครูในสมัยก่อนหนังครูเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องสร้างด้วยอาจจะเป็นหนังเสือก็ได้
ครับ
อ่า หรือหนังควายที่ถูกฟ้าผ่าตาย อ่า
ก็คือมีความพิเศษกว่า
พิเศษกว่าตัวตัวอื่น
ครับ
นะ ส่วนตัวอื่นๆอ่าอย่างตัวนี้ ตัวนี้เราก็มีชื่อเรียกว่าหนังเตียว นะคำว่าหนังเตียวคือหนังกำลังถูกมัด นะมัดเรียกว่าหนังเตียว
ครับ
นะตัวต่อมา หนังคเนจร
คเนจร
คเนจรคือเดินลักษณะเดิน
ครับ
เราเรียกว่าหนังคเนจร นะตัวต่อมาตัวนี้เราเรียกกันว่าหนังรถ หนังรถก็คือหนังที่กำลังนั่งอยู่บนราชรถ
ครับ
เรียกกันว่าหนังรถ ตัวต่อมาตัวนี้ เราเรียกกันว่าหนังจับ หนังจับคือหนังกำลังต่อสู้กัน นะ ตัวต่อมา เราเรียกกันว่าหนังง่า นะก็คือท่าทางกำลังเหาะ กำลังทำท่าทางเงื้อง่า
เงื้อง่าก็เรียกว่าหนังง่า
อ่าเงื้อง่ากำลังอ่าจะท่าแผลงศรเราเรียกว่าหนังง่า
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีหนังจิปาถะเยอะแยะมากมายที่ไม่เกี่ยวข้องกับหนังนี้เราเรียกว่าหนังเบ็ดเตล็ด
เบ็ดเตล็ด
อ่าอย่างเช่นตัวนี้อ่าหนังเป็นรูปกวาง
ครับฉะนั้นในในส่วนของการเชิดการแสดงเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสนุกสนานแค่ไหน
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าหนังใหญ่นั้นจะเริ่มต้นยังไง
ครับมาครับ และสุดท้ายท่านอาจารย์อยากจะเรียนท่านอาจารย์ได้ฝากอะไรไว้กับสังคมเพราะว่าอย่างน้อยๆหนังใหญ่ก็เป็นมรดกที่สำคัญด้านวัฒนธรรมอยากจะให้มีผู้สืบทอดหรืออยากจะให้ทรงคุณค่าอยู่อย่างไรในสังคม
ผมว่าหนังใหญ่เนี่ยมันก็คือเอกลักษณ์
ครับ
ของไทย ไอ้คำว่าเอกลักษณ์ของไทยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าหากว่า ประเทศไทยเนี่ยมันขาดเอกลักษณ์เหล่านี้ไป ผมว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเมื่อมีมหรสพอื่นเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้ความเป็นไทยของเราเนี่ยมันจะหมดไปนะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นสิ่ง สำคัญที่จะบอกให้รู้ว่านี่แหละคือความเป็นไทย
ครับ
นี่คือเอกลักษณ์ของไทยอย่างหนึ่ง ทางหลายๆสิ่งที่มันมีอยู่ในประเทศไทยถึงคำว่าเอกลักษณ์หนังใหญ่หรือเป็นมโหรสพถือว่าเป็นเอกลักษณ์และก็ถือว่าเป็นมโหรสพที่ มีความสำคัญที่มันนานมาแล้วเกิดแล้ว ที่เราควรจะอนุรักษ์เอาไว้ไม่ให้มันสูญสิ้นไปจากประเทศไทย
ครับ